มาเด้อมาเด้อ โอ้ย ป่นเห็ดแล้วแล้ว ป่นเห็ดใส่ปลาทู อืม แล้วก็มีผัก ผักอันขมพี่น้อง ผักขมเป็นผักสีเขียวนะ ผักสีเขียว มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยพี่น้องเด้อ อืมสุดยอด หมูปิ้ง ซื้อเขามาดอกหมูปิ้ง ดอกแคนา ยายผู้ไทยนี่มีกินตลอดเนาะ ยังกินอีกได้หลายเดือนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอามาต้ม ต้มไว้แบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ปีที่แล้วก็เก็บไว้จน ได้กินถึงปีนี้เลยเนาะ จนว่าดอกแคปีนี้ออกมาแล้วก็ยังของเก่าที่เก็บไว้แต่ปีที่แล้วก็ยังยังอยู่ เก็บไว้หลายเนาะ สะอ่อนต้นมันหลายอยู่ตรงโจรใกล้ๆบ้าน หล่นหลายหลาย ยายผู้ไทยสะอ่อนเนาะมักกิน ก็เลยเก็บมาลวกไว้ ป่นเห็ดนี่ก็แซ่บแซ่บ อันนี้ผักขมเนาะชื่อมันเขาเอิ้นผักขม แต่ว่ารสชาติหวานอร่อยเนาะ ก็บ่แม่นว่าหวานแบบอเลอะอเริ่มดอกเนาะหวานพอดีแซ่บหวานผักนะ รสชาติแซ่บ ใครบ่เคยกินนะมาลองกินมันเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย ยายผู้ไทยนี่คันถ้าไปเห็นอยู่ตลาดยามใดซื้อยามนั้นเนาะ ผักขม อืม โดยเฉพาะส่วนก้านมันเนี่ยเนาะ รสชาติหวานค่ะ ก้านมัน เอาไปลวกให้มัน นิ่มๆเนี่ยเนาะ อืม ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อใครบ่เคยกิน ผักขม ป่นเห็ด ตำคั่วพริกคั่วกระเทียม หอมแดง แล้วก็ข่านำเด้อพี่น้องเด้อหั่นเป็นแว่นๆเนาะข่าแก่ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็คั่วใส่กันกับพริกกับหอมกระเทียมเนาะ แล้วก็เอามาตำใส่ด้วยกันหอมแบบนี้เลย แซ่บ ป่นปลาทูกับเห็ด ผัดกัน สุดยอดเลย กับข้าวอีสานบ้านเฮาแซ่บ ได้กินแค่นี้ก็ พอใจแล้ว สุดยอดแล้ว กินกับหมูปิ้ง บ่ให้ขาดโปรตีนเนาะ บางที่ก็มีปลาทอด กินน้ำพริกผักลวกแบบนี้ พอ บ่ต้องกินหรูหรา แต่ก็มีประโยชน์ ก็แซ่บอีกอ่ะ อืม สุดยอดเลย